สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฝนยกซด Thailand นะคะ มาจ้าวันนี้เรามากินกะเพราถาดจ้ะ กะเพรากุ้งจุกๆเลยจ้าแล้วก็ไข่ดาว สองฟอง มาเลยค่ะมากินด้วยกัน นึกอยากจ้ะนึกอยากกะเพราจ้ะมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันค่ะมา กะเพรากุ้งจ้ะ เยอะมากค่ะ ไข่ลาวา นึกอยากหยังก็กินจ้ะ เบื่อส้มตำ จะกินพวกผัดๆนี่แหละจ้ะ เนาะ ชีวิตประจำวัน อืม จั่งใดจะกินหมด ใบกะเพราจ้ะ ผัดกะเพราก็ยังมีผักกินอีกใบกะเพรา <coughs> กะเพราถาดนะ ผัดเองจะแฮ่งสิได้กินหลาย ไปซื้อเขากินเนี่ยแพงเดะจ้ะกะเพรากุ้ง อืม แซ่บจ้ะ กินหยังก็แซ่บ ยามหิวกินหยังก็แซ่บ ถ้าเกิดสั่งร้านเขาเนี่ย ได้ประมาณสี่ห้าตัวจ้ะ ห้าสิบหกสิบบาท คันมาผัดกินเองเนี่ย ถูก มาแซ่บๆนำกันค่ะ อืม อืม เขาเป็นหาเลยจ้ะ <laughs> กินแซ่บ กินแซ่บกินนัว น้ำหนักก็ขึ้น อิ่มจ้ะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ กะเพราถาด กะเพรากุ้งค่ะ หมูสับ อร่อยมากๆเลยนะคะ ทำเอง ง่ายๆแต่อร่อยค่ะ เมนูวันนี้ เบื่อส้มตำ ก็เลยกินแบบของผัดๆบ้างจ้ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนทำคลิปต่อไป เดี๋ยววันนี้ฝนขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ใครดูคลิปนี้อยู่ฝนก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆเฮงๆกันนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เจอฝนคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ร้อนขนาดค่ะ ฮ้อนคักจ้ะ ดูแลสุขภาพเด้อทุกคนเด้อ ไปละค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ไปละ